นะคะ งานจากไผ่พงศธรกับเพลงคนแรกที่ทำให้รัก
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือว่าจะรู้สึกดีๆนะครับ ที่ทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นเหมือนตามที่เรื่องราววันนี้บอก
ค่ะ ใช่แล้วถึงแม้ว่าความรักครั้งแรกจะผิดหวังก็ตามนะคะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะเติมใจให้กันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนค่ะเราจะเปิดสายหน้าไมค์กันด้วย
อืม ครับทางหมายเลข ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ถึง สี่ นะครับ
มีสายมารอแล้วนะคะคุณก๊อฟจากจังหวัดชลบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะประเด็นของเราวันนี้นะคะรักคือการค้นพบ
ครับ อืม
ค่ะคุณก๊อฟอยากจะแบ่งปันชีวิตประสบการณ์เรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ รักคือการค้นพบ ค้นพบตัวเราเองหรือว่าค้นพบแบบลักษณะยังไงครับ
ค่ะอยากจะค้นพบอะไรบ้างล่ะคะเท่าที่เคยเจอมา
อืม เจออะไรบ้างครับเวลามีความรักนะเจออะไรบ้าง
เท่าที่ทุกวันนี้ค้นพบแต่ความผิดหวัง
เจออะไรมาบ้าง
อื
อืม
ม
คือครั้งแรกก็หวานชื่นดีครับ
ค่ะ
อ่า
สัญญากันว่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่คบกันก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือวาดฝันเอาไว้ว่า อืมเมื่อถึงปลายทางเช่นจบการศึกษาหรือว่าได้ทำงานหน้าที่การงานที่ดีแล้วจะแต่งงานกัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่ารักนั้นต้องมาสะดุด
อ
ครับ
อืมเพราะอะไรอะครับ
ืม
เพราะว่า พูดตรงไปตรงมาก็คือเขาปันใจให้ชายอื่นครับ
อื
อืม
ม
และมีคนอื่น
อืม
ค่ะ
ครับแล้วถามว่าปัจจุบันนี้ผมเปิดใจไหมไม่ครับ เพราะว่า คิดเสียว่าตัวเองผิดหวังอกหักมาแล้วก็กลัวครับกลัวมากกลัวตรงที่ว่า
อืม
กลัวจะซ้ำรอยอีกก็
ค่ะ
อืม
เลยแบบไม่กล้าเปิดใจอะไรกับใคร
อืม
ได้แต่
อืม
เก็บ เก็บตรงนั้นเอาไว้ในใจ ไปเที่ยวหรือไปอะไรกับเพื่อนๆก็โอเคเห็นเพื่อนเขามีความสุขก็พลอยสุขไปด้วย
เข็ด อืม ค่ะ
พอย้อนมามองตัวเองทำไมเราถึงเศร้า แล้วก็ไม่ยอม
อืม
อืม
ระบายความในใจสิ่งนั้นให้เพื่อนๆฟัง ครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือเข็ดขยาดไปเลย
ครับผม
เหรอคะแล้วอย่างความผิดหวังที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คุณก๊อฟได้เรียนรู้อะไรบ้างคะว่าสิ่งที่ผ่านมามันผิดพลาดที่ตัวเราหรือผิดพลาดที่ตัวเขาหรือเป็นสถานการณ์หรืออะไรบางอย่างเพราะว่าบางทีสิ่งที่ผิดพลาดมันก็สามารถแก้ไขได้มันไม่มันไม่จำเป็นที่จะต้องจบลงแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้มีความรักอีกต่อไป
อืม อืม
ครับ พลาดคำว่าพลาดอาจจะพลาดที่ตัวเราเองก็ได้ครับพลาดตรงที่ว่าเราไว้ใจเขามากที่สุด
อื
ครับ
อืมอืม
ม
พลาดตรงที่ว่าเชื่อใจเขามากที่สุด
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ ให้เขาหมด ทั้งใจแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการเราทั้งไว้วางใจแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ ทั้งชีวิตนี้ก็ก็คือมอบให้เขาหมดแล้วเราเราโดยที่เราไม่ได้หวาดระแวงว่าเขาจะต้องเป็นเป็นอื่นไป
อื
อืม
ม
สุดท้ายสิ่งที่ได้รับก็คือ ความเจ็บแล้วก็ แบบนี้แหละผิดหวังก็เหมือนปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
คบกับ คบกับแฟนมาก็เกือบสามปีครับ
ที่ ที่ ที่เลิกรากันไปนี่กี่ปีแล้วคะ
เลิกลากันก็ไม่นานครับได้สามเดือนสองสามเดือนเองครับ
สามเดือนยังเป็นช่วงที่บาดแผลยังระบมอยู่เลยนะ
อ๋อ อย่าแต่แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าพูดถึงอีกมุมหนึ่งคุณก๊อฟก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าเออดูแลดูแบบชีวิตมืดๆหน่อยอะไรเงี้
ใช่ครับ
ยังใช่
ยรู้สึกอึมอึมอึมครึมแต่ว่าจริงๆไม่ค่อยอยากจะเป็นห่วงคุณก๊อฟอย่างหนึ่งว่าอย่าเพิ่งมาสัญญิงสัญญาอะไรเลยเมื่อกี้เราก็ได้คุยกันเรื่องหนึ่งสำหรับฉากหนึ่งของจันดาราที่แบบว่า
ค่ะ
ครับถาม
<laughs>
แบบว่าฉันขอประกาศว่าฉันจะไม่รักใครเลย
ว่า ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไหม
ค่ะ
ครับครับอืม
ผมก็ตอบได้ว่าเปลี่ยนคือจากเป็นคนที่ร่าเริง
อืม ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนผมร่าเริงมากเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเป็นคนชอบพูดคุยแต่ปัจจุบัน
อืม
อืม
นี้เปลี่ยนตรงที่ว่ากลับกลายเป็นคนที่เงียบ คือไม่
อืม
อืม
ไม่อยากจะจะคบใคร ครับแล้ววันนี้บอกตรงๆว่า
ค่ะ
รวบรวมความกล้าที่จะ ที่จะเนี้ยพูดออกหน้าไมค์แล้วก็ระบายความในใจของตัวเองครับ
อืม ค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าในช่วงสามเดือนเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับแผลมันยังกลัดหนองไงมันก็จะรู้สึกว่าเข็ดเข็ดไม่
เออ อ่าถูก
ใช่ครับ
อยากมีแล้วแต่ว่า
เออ
เชื่อว่าเวลาเนี่ยมันจะเยียวยาแผลใจแล้วก็จากประสบการณ์ที่ทำให้คุณก๊อฟได้เรียนรู้เนี่ยเพราะฉะนั้นมีความรักครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออเราต้องไม่ทุ่มเทมากเกินไปนะเออ
อืม หรือว่าแบบนี้เราไม่ควรจะแบบว่า
เราไม่ควรจะทำอย่างนี้นะเราควรจะทำอย่างนั้นดีกว่า
เออ เออ ใช่คุณกอฟเป็นห่วงนะเป็นห่วงความรู้สึกแต่ว่าอย่าเพิ่งไปไปเออสัญญิงสัญญาอะไรกับใจตัวเองว่า
ค่ะ ว่าจะไม่มีอีกแล้วอะไร
อะไรอย่างนี้อย่าเพิ่ง
ยังยังไม่ยังไม่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
อย่าเออ
ก็ยังยังคือสัญญากับตัวเองไหมก็สัญญาว่า จะจะไม่รักใครง่ายๆครับ
จะไม่รักใครง่ายๆอ่า
เออ เออเอออย่างนี้มันจะ
ฟังแล้วค่อยใจชื้นขึ้นนิดหนึ่ง
จบสวยหน่อย
แม้กระทั่งปัจจุบันนี้เพื่อนๆก็บอกว่าเฮ้ยนายทำไมไม่เปิดใจรับคนอื่นเสียบ้างทำไมไม่คุยกับคนอื่นเสียบ้างโทรศัพท์เนี่ยทำไมชอบปิดนะ
ค่ะ อืม อื
<laughs>
ม
ก็
อืม
ก็ยังไม่พร้อมคือคือคือบอกตรงๆว่าเรายังติดอยู่กับภาพลักษณ์ของความหลังอยู่
ค่ะ
อืมอืม
ภาพในอดีต
อืม
แฟนในอดีตอยู่เพราะว่ายังไม่กล้าที่จะเปิดรับกับใครหรือคุยกับใครแม้กระทั่งว่าที่จะคุยกับใครก็ยังคิดคิดคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่มีประวัติแล้วนะเราเป็นคนที่แบบเอ่อ
เข้าใจ เข้าใจ อืม
คือคือยังไงล่ะมีแฟนมาแล้วแล้วเขาจะรับในสิ่งที่เราเป็นได้ไหมอะไรประมาณนี้กลัวครับกลัวบอกตรงว่ากลัวมาก
อืม อื
อืม
มค่ะยังไงก็
แคร์ความรู้สึกของคนอื่นแล้วก็แคร์ความรู้สึกของตัวเองด้วย
ค่ะ แต่ก็เชื่อว่าถ้าหากว่าเราได้เจอคนที่เหมาะสมกับเราจริงๆเรารักเขาจริงๆเขารักเราจริงๆเนี่ย ปัญหาเรื่องของอะไรนะความรังเกียจมันก็จะไม่มีหรอก
อืม
เป็นเรื่องธรรมชาตินะประสบการณ์ชีวิตคนเราก็อาจจะมีแฟนคนโน้นผิดหวังจากคนนี้เผลอๆบางคนอาจจะเคยทำให้คนอื่นอกหักมาด้วยซ้ำไปแต่ว่าชีวิตมันก็ต้องเดินไปข้างหน้านะคะ
ครับ
ค่ะแต่ก็
ครับ
อืม
เข้าใจว่าอารมณ์นี้
อืม
ก็ได้
อาจจะยังยังกลัวอยู่
ได้แรงใจจากเพื่อนๆก็พูดแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ขอบคุณมากที่ที่เป็นแรงใจเพื่อนๆทุกคนและสิ่งที่ผมตระหนักกับตัวเองก็คือ คือรู้สึกว่าตัวเองกลับกลายเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าเข้มแข็งกลับกลายเป็นคนที่อ่อนแอ กลัวไปเสียทุกอย่างทุกทุกสิ่งครับ
อืม ค่ะ
อืม
คือพูดแบบไม่อายก็คือกลายเป็นคนขี้แยเลย
อืม
เร็วมาก
ค่ะ
อืม
ครับ
มันก็มีได้บ้างอะบางช่วงของคนชีวิตคน
ค่ะ
แม้กระทั่งดู
เรา
อืม
ละครหรือดูหนังที่มันถึงบทเศร้า
ค่ะ
เออ
อืม
ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนก็ปัจจุบันนี้ก็แบบ
คือเหมือนเวลา เออ เออเออ
แบบเป็นครับเป็นขอขอโทษขณะที่พูดก็ยังร้องไห้
อืมอืม
อืม ค่ะ
ก็ก็เศร้าๆอะนะเข้าใจ
คือ
ค่ะ
เพื่อนๆทุกคนที่ฟังผมอาจจะเข้าใจในความรู้สึกว่า รักใครสักคนรักหมดใจโดยที่เราไม่แบ่งปันความเจ็บแม้แต่นิดเดียวนะแล้วเมื่อพลาดรักพลาดหวังมาความรู้สึกนั้นจะเป็นเช่นไรมันเจ็บขนาดขนาดไหนประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม
อืม
ยังไงก็ขอให้วันเวลาช่วยเยียวยาแผลใจคุณกอล์ฟ
เออเออเออ นะจะได้หายเศร้านะ
แล้วก็เนาะวันหนึ่งเราก็จะหลุดพ้นจากความหม่นหมองเมฆเมฆที่มันบังแสงสว่างอยู่มันก็จะค่อยๆคลายไปแล้วก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้เจอรักแท้นะคะ
อืม เออ เจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตอย่ามัวปิด
ครับ
ค่ะ
ครับผมสิ่ง
ตัวเองนะสัญญากันก่อน
อย่า
ที่
นะคะ
คำคำหนึ่งที่ผมจำแบบไม่มีลืมก็คือ แฟนพูดถึงแฟนนะครับ
ค่ะ
อดีตแฟนก็โทรมาบอกว่า เออ พี่จะให้พี่ไปมีหาคนใหม่เถอะเพราะว่า ฉันอะมี มีคนใหม่แล้วขอโทษนะ
อืม
ที่ไม่ได้บอกที่ปิดบังมาโดยตลอด
อืม
ผมก็เลยแบบโอ้
อืม
นี่เราเราเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนอะไรของอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยเรา เราเป็นอะไรไปหรือเปล่า
อืม
เราเป็นตัวอะไรหรือเปล่าประมาณนั้น
อืม ค่ะ
อืมครับ
สิ่งที่เรากระทำดีกับเขาเรื่อยมาแล้วไว้วางใจทุ่มเททุกอย่างมันสูญเปล่าไปเลยครับ
อืม
อืม ค่ะ
ก็เลย ก็เลยแม้กระทั่งแบบปัจจุบันนี้อย่างที่พูดไปไม่กล้าที่จะรับหรือว่ารู้จักกับใคร
อืม ค่ะ อาจจะโชคร้ายตรงที่เผอิญไปเจอคนที่จิตใจ โลเลพอดีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าชีวิตเราก็ต้องก้าวต่อไป ยังไงก็ขอให้เข้มแข็งขึ้นมาโดยเร็วเลยนะคะ
ให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับ
ให้กำลังใจนะ
ครับเอา
ผม
ขอบคุณมากค่ะ
อย่างนี้ครับวันนี้
ครับ
ยังไงยังไงไงผมก็กล้าที่จะ เปิดกล้าที่จะพูดแล้วผมก็อยากจะมีเพื่อนคุยบ้าง
ค่ะยังไงเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้หลังไมค์นะคะ
ถ้าไม่รังเกียจผมอยากจะ หาเพื่อน
คุณกอล์ฟนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืมครับขอบคุณมากครับ ก็ อารมณ์กำลังเหงานะเข้าใจ
<laughs> จริงๆเข้าใจเลยนะ
อย่า
คนที่เวลาอกหักมาหมาดๆเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยตั้งสามเดือน ใครบอก บางคนเนี่ย ปีหนึ่งยังไม่ลืมเลยนะ เวลามันเจ็บปวดจริงๆเนี่ย
ใช่
คือมันเหมือนมันแล้วแต่ไงว่าแผลคุณลึกหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณทุ่มเทใจมาก แล้วก็เอ่อตั้งความหวังคาดหวังเอาไว้มากเนี่ย เวลาเจ็บปวดปุ๊บเนี่ยมันมันแผลมันลึกไงแล้วเวลาแผลมันลึกเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเยียวยานานพอสมควร
อืม พอเราสามเดือนจริงอาจจะแบบก่อนหน้านี้นานขนาดนั้น
อืมเอออาจจะเนาะฟังเสียงยังเศร้าๆอยู่เลยนะคะก็เข้าใจนะคนที่มีอารมณ์
เออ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  เป็นกำลังใจให้
เศร้าๆยังไงก็ขอให้สุขภาพด้านจิตใจดีขึ้นโดยเร็วกันแล้วกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไป เออเขาเรียกว่าเหมือนกำหนดกฎเกณฑ์อะไร
ค่ะ
เขาเพิ่งไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วก็รู้สึกว่าโอ้คุณหลวง
<laughs> คุณหน่องวิชัยยัง เหมือนกับมีภาพของหนังยังติดอยู่ใน
ติดอ่ะ
อารมณ์และความรู้สึกอยู่
ที่ดูมาตั้งแต่วันแรกๆที่วันแรกที่เข้าเลยเนี่ย
แล้วผ่านมากี่วันละ
เออ โอ้ยสองอาทิตย์เดือนแล้วแต่ก็รู้สึกว่า
อืม
จำได้คือแบบว่าใจผมชอบคนชอบหนังอะไรที่มัน
ชอบแนวย้อนหนังพีเรียดนะนะ
เก่าๆ แนวแบบ หนังพีเรียดอ่ะคนชอบหนังพีเรียดอยู่แล้วไง
แต่งเนื้อแต่งตัวสวยงามอะไรเงี้ยนะคะ
เอออะไรเงี้ยเป็นยุคอย่างเมื่อกี้ขออภัยคือเขาเป็นยุคเปลี่ยนแปลงการปกครองช่วงวันเอ่อรัชกาลที่เจ็ดอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ครบต่อเนื่องมาครับนี่แอบย้อนไปสมัยรุ่นคุณหลวงหน่อย <laughs> ไปที่หกเลยนะนานหน่อยแต่ว่าทำได้ว่าได้สวยเมื่อกี้ก็เลยคือมีตอนนึงที่บอกว่าคือคุณหลวงเขาได้ประกาศแล้วว่าถัดจากนี้เป็นเวลาสามปีขอ
ค่ะ อืม
ไว้ทุกข์ให้แม่ดารา
ค่ะ
แต่ว่านาวาดได้เดินเข้ามา
อืม
ทำให้คุณหลวงได้ลืม แม่ลืมคุณดาราไปเลย
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออชีวิตคนเราคงจะคล้ายๆแบบในหนังอ่ะ
อืม
คือตอนนี้มันเศร้าอ่ะแต่พอมันมีอีกจุด
เวลาถ้าเราได้เจอ
เออ
สิ่งใหม่ๆหรือว่าสิ่งที่รู้สึกว่าเออมันต้องตาต้องใจ
เออ เออ เออ
บางทีลืมอดีตได้เร็วเหมือนกันนะอ่า
แค่แค่นวาดแค่นวาดเดินเข้ามาคุณหลวงก็ลืมคุณดาราซะแล้ว
ค่ะ
เอามาครับ
มีสายจากคุณเกษมสุราษฎร์ธานีนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะคุณเกษมคะประเด็นวันนี้ของเรา
ครับผมก็คือนะครับที่ว่าผมมีแฟนอยู่คนหนึ่งคือแบบว่าผมก็ไม่ใช่เด็กหรอกครับผมก็สี่สิบแล้วแต่ว่า ตอนแรกที่ว่าก่อนที่หน้านี้ที่ผมมาไปรู้จักเขาเพื่อนมาทำงานด้วยกันให้เบอร์ไป
อืม
ก็เขาไม่ ที่ผมก็โทรติดต่อเขาไปที่เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ชาม
อืม
คืออะไร ไอ้ ต้นมะขามรีสอร์ท
ค่ะ
โอ้
ยามนะครับผม
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็ไปรับมาเขาไม่อยู่กับผมนะอยู่กับไปรับมาวันที่สามสิบเมษายน เขาไม่อยู่กับผมได้สามเดือน
ค่ะ
อืม
เขาขอกลับบ้านผมก็ให้กลับครับผม
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาไม่มีแฟนเขาเลิกกับแฟนมาแล้วสี่ปี ก็
อืม
ปีแล้วที่เขาว่าเขาไปบ้านแล้วเขาจะกลับมา
ค่ะ
คนนั้นเขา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 ก็ผมผมก็เคยพูดนะครับคุณนังครับคุณลิกตาครับผมผมผมก็เคยเล่าจริงแต่ว่าผม
จำ ค่ะ ที่เรา
ผมน้อยใจแต่ผมทุ่มเทให้ทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอเขาไปบ้านแล้วใหม่ๆเขาก็รับสายอยู่แต่ทุกวันนี้ก็ไม่รับสายเลย เขาก็รับอยู่ครับแต่ว่ารับแต่เขาว่าว่าเขาไม่ว่างไม่ว่าง
อืม
รับอะไรก็บอกว่าไม่ว่างไม่ว่าง แต่ว่าผม คิดถึงเขามากผมห่วงเขามากครับผม
อื
ผมก็
อืม
ม
สี่สิบแล้วนะครับผมไม่ใช่เด็กแล้ว
ค่ะ
พอมาเจอนี้เขาว่าเขาเขาว่าเขาจะกลับบ้านเขาเขาตอนเขาจะมาอยู่กับผมมันจะว่า เขาเคย เขาเขาเขาเลิกกับผัวเลิกกับแฟนเก่ามาแล้วสี่ปี
ค่ะ
อืม
ครับพอมาอยู่กับผมแล้วทีนี้พวกว่าเขาจะกลับไปบ้านเขาจะไปมาหย่ามา
ค่ะ
อืม
ให้ผมแล้วทีนี้สุดท้ายแล้วทีนี้เขาก็ ผมเจอติดต่อไป ไม่มีบัตรเป็นเงินเขาก็ผมก็ออนไลน์เขาอะไรที่เขาหมดเลยเนี่ยแต่ว่าผมไม่ยอมคุณเรื่องนี้แต่ว่า
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเกษมครับขอ
ผมก็บอกเขา
ขออนุญาตคั่นเวลาสักหน่อยพอดีขอบพระคุณมากคือเข้าใจความรู้สึกที่แบบว่าครั้งที่ก่อนเคย
ที่เราเคยคุยกันครั้งหนึ่งใช่ไหม
เคยคุยมาแล้วเออและประกาศแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเป็นสื่อกลางให้นะคุณเกษมใจเย็นๆเข้าใจอยู่ในช่วงกับ
เดี๋ยวเราเป็นสื่อกลางให้อีก คือตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลยเหรอคะ
ยังติดต่อไม่ได้เลยเออเออเออ
ใช่ไหม
ติดต่อได้อยู่ครับแต่เขาบอกว่าเขาจะไม่ว่างไม่ว่างอยู่ตลอดครับผม
อ๋อเขาจะไม่ว่างตลอด
อ๋อเออเออเออก็
เขารับสายอยู่บางทีเขากดสายทิ้งเพราะว่าเขาว่าคนมันเยอะเขาไม่อยากรับสายว่างั้น
อ๋อ อื
อื
ม
ม
ทีนี้
เออ
เขาเขาเขาอยู่หนองคายนะครับผม
อยู่หนองคาย
อ่าโอเคอ่าที่เคยฝาก
เขาอยู่อำเภอพลวิสัยชื่อจริงเขาชื่อว่าสมบูรณ์
ครับ
คุณสมบูรณ์นะ
ภู
อืม
คะ
เนศ
ครับครับได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวฝากบอก
แล้วทีนี้ชื่อเล่นเขาชื่อว่าก้อย
ค่ะยังไงเดี๋ยวเรา
อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ผมว่า
ประกาศ
บอกให้
เขามากนะ
ให้
เนาะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงถ้าหากว่าคุณก้อยใช่ไหม
เออฟังอยู่ฟังอยู่
ฟังอยู่ก็รับสายคุณเกษมหน่อยนะ
นะ
ผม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 เชื่อว่าเขาไม่ได้ฟังครับผมผมผมเชื่อเลยเขาเขาจะเปิดทีหรืออะไรดูนะ
เพราะว่าเป็นห่วงอยู่ หรือว่าลองให้คนอื่นโทรไปบ้างได้ไหม
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคน
อาจจะเป็นเบอร์คนอื่น
ถ้าเบอร์คนอื่นนี่
โทรอ่ะ
บ้างอะไรเงี้ย
เขารับทีเดียวเขาแน่นั้นเขาไม่รับเลยครับแต่ผมผมโทรติดครับผมทุกวันมันนี่ก็โทรติดอยู่เขาก็รับอยู่รับรับว่าไม่ว่างแค่นั้นเขาไม่พูดอะไรต่อเลย
อ๋อ เขาไม่สะดวกจะคุยใช่ไหมคะ
อืมอืม ได้ได้เดี๋ยวฝากเบอร์แบบตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยคือเหมือนว่าประกาศให้อีกทางหนึ่งแล้วกันนะ
อืม ค่ะ
เบอร์เขา
นะ
นะคะ
เล่นศูนย์แปดสองครับผมเบอร์
ทิ้งไว้หลังไมค์ทิ้งไว้หลังไมค์
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฝากไว้หลังไมค์กันแล้วกันนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากสวัสดีครับอ่าฝากไว้หลังไมค์คือหลายหลายคนปัญหาจริงไง
ขอบคุณมากค่ะ อืม
คือเหมือนว่าบางทีแบบเออไปไม่มา
คือจริงๆ ก็ก็เข้าใจจริงๆนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชัดเจนไง
หนีไป
คือเหมือนกับ
เออ
เหมือนกับพอให้ความหวังไว้แล้วเนี่ย พอห่างๆไปเงี้ย พอเขาติดต่อไปก็รับสายแล้วไม่ไม่ว่างคุยไม่คุยอะไรให้ชัดเจนอีกฝ่ายหนึ่งที่เขารอเขาก็กระวนกระวายใจว่า เอ๊ะ จะยังไงกันแน่เนี่ยอะไรเงี้ยนะคะ
อืมอืม
ยังไงถ้าหากว่า เอ่อคุณอะไรนะคุณก้อยใช่ไหม
อืม
นะคะ ยังไงก็ชัดเจนนิดนึงว่าจะยังไงต่อไป
อืม
เวลามันคลุมเครือเนี่ยมันทรมานใจทั้งสองฝ่ายอะ
เขาเรียกว่า
นะคะก็ให้กำลังใจคุณเกษม
ระยะ ระยะไม่ชัดเจน
อืม
ช่วงไม่ค่อยชัดเจนกับชีวิตเท่าไหร่ว่าจะเอายังไงพี่เล็กครับแต่ว่าเรานี่มีสายมารอไหมครับหรือว่ายังไงดีครับพี่เล็ก
ค่ะ หรือจะช่วงนี้เราน่าจะฟังเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนดีกว่านะคะ
อ้าวโอเคฟังก่อน
แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมารับสายกันต่อในช่วงหน้าค่ะ